สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบครับนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับมาย้ำครับ ท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ย้ำนะครับท่านย้ำ ที่เพจ จุติไกรฤกษ์นะครับ บอกว่า สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามกลุ่ม ได้รับเงินแน่นอนโอนเข้าบัญชีธนาคารครับ สามกลุ่มที่จะได้รับเงินวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับก็คือ คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้แล้วที่ได้รับมาเป็นประจำทุกเดือนก็จะได้รับหกร้อยนะครับ สิบ สิงหาโอนเข้าบัญชีนะครับนอกจากนั้นคนที่ลงทะเบียนไว้นานและเพิ่งจะได้รับเป็นครั้งแรกก็จะมีตกเบิกตามสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ กลุ่มสองที่จะได้รับเงินแน่นอนก็คือผู้พิการแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุ จะได้รับหกร้อยบาทจนถึง หนึ่งพัน บาท แล้วแต่กลุ่มอายุตามขั้นบันไดนะครับ ที่เคยรับมาทุกเดือนเป็นประจำก็ สิบ สิงหาคมก็ยังรับเหมือนเดิมย้ำว่าได้แน่นอนครับรัฐมนตรีย้ำแล้วว่าโอนแน่นอน สวัสดีครับ